สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วในช่อง BabyKathy นะคะวันนี้ ดูสิพี่ใส่ชุดอะไร พี่ใส่ชุดคนไข้เว้ย แล้วตอนนี้รู้สึกว่าโรงพยาบาลของเรามันไม่ค่อยปลอดภัยเลยอ่ะทุกคน เราจะต้องหนีไป เพราะคุณหมอน่าจะเป็นคุณหมอแปลกๆกดไม่ได้เหรออ่ะเขาไม่ได้เรากดเหรอ แล้วเราจะหนียังไงวะทุกคนคะ ฮ่า เอาใหม่ เขาไม่ได้ให้เรากดตรงนี้เหรอฮัลโหล ไม่จริงอะ อะไรวะ เขาเปิดให้เรายังไง เราโผล่มาในที่โรงพยาบาล เป็นคนไข้ ไม่พอ ยังจะต้องมาหนีอีกหนีคุณหมอหรือเปล่า โอ้ my god เราผ่านมาที่ด่านแรกแล้วด่านตอนแรกที่พี่ผ่านมาอย่างงงเหมือนมีใครกดมาให้อ่ะทุกคนพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วตอนนี้เราก็ต้องกระโดดข้ามตัวนี้อีกปุ๊บ โอ้โห ไม่เคยทำทีเดียวผ่านอยากเป็นคนเทพอ่ะลองตัดแบบว่า ให้น้องๆคิดว่าพี่เล่นทีเดียวผ่านดีกว่า <laughs> อยากหยอก นี่ กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไป โอ้ยโดนแค่ริมฝีเท้านิดเดียวฮัลโหลเกมก็ไม่มาอารมณ์อร่วยให้เลยเราต้องใช้สมาธิ ในการเล่น มาก นี่เพื่อนรอเราด้วย ขอบใจมาก เราก็ต้องกระโดดข้ามแบบรวดเร็วรวดไวโอ้โหทีเดียวจบ โคตรจะเทพ พี่เทพมากเลยทุกคนเราก็ต้องมากระโดดอึบอึบอึบ โอ้โห ปึ๊บทีเดียวผ่านไหม ทีเดียวผ่านไหม ทีเดียวผ่านฉลุยค่ะทุกคน เก่งเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยนี่คือใครเนี่ยเทพ แห่งการเล่นโรบล็อก หรือเปล่า มาเลยมาเลยมาเลยเดินไปอย่างด้วยอุ้ยพี่ ทุกคนพี่กลัวความสูงมากๆดูความสูงของที่นี่สิโรงพยาบาล ที่คิดว่าจะเป็นที่ที่สามารถรักษาเราได้แล้วตอนนี้กลับไม่ใช่กลับจะเป็นถุยกลับจะเปิ้ล <laughs> ไม่ใช่ถุย <laughs> กลับกลายเป็นอะไรนะสถานที่ที่อันตรายที่สุดแล้วตอนนี้เพื่อนเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเว้ยหันมาคุยกับกำแพงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนอนรักษาตัวอยู่ดีๆ จะต้องมาหนีอะไรก็ไม่รู้แล้วอยู่ในดงที่แบบ เฮ้ยนี่โครงกระดูกยักษ์อะ ที่นี่คือที่ไหน Princess Wendy เอาใจช่วย นายจะผ่านไปได้ ฉันขอตัวไปก่อน เพราะฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ มันอันตรายมากๆ ครอบครัวฉันที่รอฉันอยู่ เขาเป็นห่วงมากเลย ติดต่อก็ไม่ได้ เขายึดโทรศัพท์ไปหมดเลยนะทุกคน เขายึดโทรศัพท์ไปหมดเลย เพราะว่าของใช้ส่วนตัวเนี่ย นางพยาบาลเขามาเก็บ โอ้ เรียบร้อย ผ่านฉลุย ได้ยังไง ดูเหมือนว่าเราจะต้องลงไปข้างล่างเหรอ ใช่เหรอ เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย ว้าย เสียวมากๆ ปุ้ม โห จริงๆ ถ้าความเป็นจริงนะ เรากระโดดมาจากข้างบนเนี้ย คือเราต้องตายแล้วนะ กระดูกเราแข็งเกินเลยหรือเปล่า อึ๊บ เราจะต้องกระโดด กระโดดไป กระโดด กระโดด วันนี้ทำไมพี่รู้สึกพี่เล่นเก่งจังเลยอ่ะ โอ้ my god ผ่านเรียบร้อย ผ่านแบบไม่ต้องมีอะไรมาคัดเลย เล่นทีเดียว จอด ปึ้ม บอกว่าไอแผ่นสีเหลืองเนี่ย มันทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะ ไม่เชื่อหรอกไหน ลองดู ว้าย ว้าว เราแรงจริง แรงจริง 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 ว้าย ตกเลย ปุ่ม ปุ๊บ ปุ่ม ปุ๊บ ปุ่ม ปุ๊บ ปุ่ม อุ้ย ได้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 แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ปึ๊บ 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 เอาเลย ไปอีก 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 สู้เขา เรียบร้อย ตกใจหมด คิดว่าจะตาย ให้ขึ้นลิฟต์นี้ขึ้นไปนะจ๊ะ ไปเรียบร้อย แล้วขึ้นลิฟต์แล้ว ไม่ต้องกดอะไรเลยเหรอ แล้วขึ้นแล้วนี่ มันขึ้นให้แล้วทุกคน ขึ้นแบบอยู่ดีๆก็ขึ้นได้ แบบไม่มีเอฟเฟกต์แบบลากขึ้นเลย อันนี้คือเขาให้เราไปไหนเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ต้องมาตรงนี้ เขาบอกว่าให้เรารีบๆหนีเลยนะตอนเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่ไอหมอมันจะมา ไอหมอโรคจิต ไอหมอโรคจิต พี่เดาว่าเราจะต้องเข้าไปในปากคนว่ะ ปึ๊บ นั่นไง เราเข้ามาในปากคนแล้วเว้ย เราต้องเข้าไป สไลด์ลื่น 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 ปุ้ม เฮ้ย องศากระโดด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไป เราต้องอยู่ตรงกลางนะที่ว่าตรงกลางน่าจะรอด ปุ๊บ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  มาตรงกลาง มาตรงกลาง เรียบร้อย เรียบร้อย ร่วงลงมาแบบสวยๆเก๋ๆ สวยเก๋ ปึ๊บ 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 ความโหดของเรา กระโดดแบบ 4G 5G มันต้องขึ้นสีแดงด้วยเหรอ จริงไม่ต้องขึ้นสีแดงก็ได้นะ โอ้โห ร่วง ให้เราใจเย็นๆ ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเว้ยอันนี้คืออะไรตุ๊บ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  ปึ๊บ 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 โดดไปเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมเล่นได้ ทำไมเล่นได้ไม่เข้าใจ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในไหน เข้ามาอยู่ในไหนไม่รู้เจอเหมือนกระดูก โอ้โห อยู่ตรงริมดีกว่า อยู่ตรงริมดีกว่าตรงริมมันมีอะไรที่ยืนเยอะ ใช่ไหม อยู่ตรงริมดีกว่า ไป ลุย เขาให้เราเลือกทางเดินอะให้ถูกแน่ๆ ดูทรงแล้วเราจะต้องเดินหลายๆครั้งเลยแหละ มีอยู่ต้อง4ขั้นเดี๋ยวลองคิดถึงเซนส์ตัวเองพี่คิดว่าน่าจะเป็นซ้ายสุดมา เซนส์พี่ไม่เคยผิดอยู่แล้วซ้ายสุดโอ้โหซ้ายสุดตายเลยครับผมเซนส์พี่ไม่เคยผิดอยู่แล้วนี่คือเอฟเฟกต์ ไม่ต้องตัดต่อเยอะ ขวาสุดไม่ซ้ายสุดก็ขวาสุดนี่แหละพูดไม่ทัน มาขวาสุดแล้วแล้วก็ต้องไปซ้ายสุด อุ้ยซ้ายสุดรอดดีอะทุกคน มาขนาดนี้แล้วพี่ว่าตรงกลาง ปั้มตรงกลางไม่ใช่ เรากระโดดโชว์เพื่อนดีกว่าเน่นายดูฉันกระโดดสิ ให้ฉันสอนหรือเปล่าการกระโดดเนี่ยกระโดดทีละขั้นเนี่ยมันต้องกระโดดแบบนี้ เน่ นายตามฉันมา เรียบร้อยอันนี้คือกระดูกไขสันหลังหรือเปล่าเรากำลังปีนขึ้นไป ปีนปีนปีนเดี๋ยวดูซิว่ามีใครอยู่ข้างหลังตามมาอยู่มีคนตามมาตามมาตามมาตามเรานายจะรอดเอ้ย ทำไมล่วงอะ เฮ้ย ทุกคนทำไมมันล่วงอะ
ทำยังไงดีวะทุกคนพี่เกิดปัญหาว่าทำไมพี่เดินขึ้นไม่ได้แล้วยังหาสาเหตุไม่ได้เลย เฮ้ยทำไมมันเดินขึ้นไม่ได้อะ ล่วง ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ เฮ้ยทำไมวะทุกคนมันเห็นเราเก่งเกินเหรอ ทำยังไงดีอะเราสามารถติดต่อใครได้บ้าง
เฮ้ยพี่ว่าผ่านแล้วแหละแล้วทำไมเมื่อกี้คือพี่มันทำไม่ได้อ่ะ โอ้โห ทุกคน เกมบั๊ก เพราะว่าโหดเกิน ข้อหาโหดเกินก็เลยทำให้มันเป็นบั๊ก ไปเลยเรียบร้อย นี่ฉันอยู่ที่ไหนเอ้ยฉันลื่นฉันลื่นอ่ะ มาเราจะมาเล่นด่านนี้ให้ผ่าน ไปด้วยดีไปกระโดดมันลื่นมากๆเรียบร้อยผ่านฉลุย โอ้ยฉันลงมาอยู่ในโถส้วม เมื่อกี้นี่คือเสียงตดนะคะทุกคน แต่พี่ไม่ได้ตดนะเกมมันตด พี่ไม่ได้ทำนะ เดินมา เดินมา กระโดดปุ๊บ กระโดดกระโดดกระโดดเรียบร้อย เวนดี้รอเราด้วยสิเจ้าหญิงเวนดี้ แล้วขอไปด้วยสิ เฮ้ยใครตด เรียบร้อย อย่าบอกนะว่าเราหนีออกมาจากโรงพยาบาลได้แล้ว มากับเจ้าหญิงเวนดี้ เรียบร้อยค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับ map Escape the Hospital Obby นะคะเป็น map ที่ ก็เล่นเพลินสนุกดีนะคะใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับ map นี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะใครที่เล่น map นี้ผ่านแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีสวีดัตครับบ๊ายบายจุ๊บ